สวัสดีครับผมซุปเปอร์บาส ท.เทพซุนกวนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทอเทพซุนกวนครับ
อยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
พี่พี่เพื่อนๆนะครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ห้าปี
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสอง
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
หมัด
อ่ะวันนี้จะต้องมาเจอกับเจ้าวายุนะ เคยต่อยเขาไหม
ยัง
ครั้งแรกเลย ดูยังเขามวยเป็นแบบไหนสไตล์ไหน
ดูครับ
มวยสไตล์อะไร
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเจ้าวายุ วางเกมวางแผนให้ดี
แต่ตามสไตล์
อ่าล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยอยู่สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นั้นชอบต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะนะ วันนี้เลยมาที่นี่เลย วันนี้ช่างต่อยนะ ต่อยเวทร้อยหก ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาขาด
มาขาดมาสบาย ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
โลเดียว
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สามสิบกว่า
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ อ่ะโชคดีครับ